ครับสวัสดีครับ วันนี้พูดถึงเรื่องหลังคานะครับ คือหลังคาของบ้านแบบงานบ้านๆนะครับ ก็จะมีทั้งทรงโมเดิร์นทรงจั่วทรงปั้นหยานะครับ คือหลังจากที่เราทำบ้านเสร็จแล้วนะครับ หลังคาทำไมถึงมีรั่วเพิ่งเสร็จมาใหม่ๆนะครับผม คือสาเหตุของงานหลังคารั่วนะครับผมจะมีหลากหลายอย่างมากนะครับ ปัญหาพวกนี้นะครับผมก็คือบางทีเนี่ย ช่วงที่เราทำนะครับ คือบางทีถึงแม้ว่าเราจะได้ test ใช้น้ำฉีดหรือยังไงก็ตามแต่นะครับ บางครั้งปัญหาพวกนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเกิดขึ้นมา เป็นทั้ง อุปกรณ์แล้วก็ทั้งฝีมือนะครับผมก็จะเกี่ยวพันกันหมดนะครับผมอย่างหลังคาเมทัลชีททรงอย่างนี้นะผมคือส่วนใหญ่ก็ปัญหาจะน้อยหน่อยนะครับผมนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับผม คือบางครั้งนะครับ slope น้อยนะครับแผ่นหลังคาอ่อนแปห่างนะครับเนี่ยครับสาเหตุ ก็ยิงสกรูหัวสกรูเนี่ยไปบี้กับตัวลูกยางมากไปนะครับผมก็ทำให้น้ำรั่วตามหัวน็อตหัวสกรูได้ เวลาเราติดครอบข้างนะครับ ยิงน็อตไม่ดี ยิงสกรูไม่ดีพับมุมไม่ดีนะครับ ก็รั่วได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งปัญหามันมีหลากหลายอย่างมากนะครับผมทีนี้ เวลาเราทำบ้านเสร็จแล้วใหม่ๆบางทีเราก็ อาจจะไม่รู้นะครับ คือยังไม่เห็นเพราะว่ามันยังไม่ใช่ช่วงฤดูฝนนะครับ ถึงแม้จะฤดูฝนบางทีตกมาน้อยๆ ก็หยดมานิดนึงมันก็จะแห้งบนฝ้าเองแต่ว่าถ้ามันรั่วเยอะๆเนี่ยมันจะมีราขึ้นที่ฝ้าเนี่ย อันนั้นก็จะสังเกตง่ายแล้วก็ไปซ่อมแซมเอานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมทัลชีทอย่างเงี้ยปัญหาก็น้อยกว่าหน่อยนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก กระเบื้องของ CPAC นะครับ หรือกระเบื้องลอนคู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นกระเบื้อง CPAC นะครับผมอย่างเช่นหลังคาทรงปั้นหยาแบบนี้ ส่วนใหญ่ปัญหาก็จะมีไม่มีกลางแผ่นละคันนี้จะมีตรงรางกันนั้นนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามรางนะครับผมคือแบบนี้ซ่อมยากหน่อยนะครับเพราะรางจะฝังอยู่ใต้กระเบื้องนะครับ แต่ปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับหลังคา CPAC โมเนียเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่า ความลาดเอียงของเขามันเยอะแล้วก็ถ้ารางน้ำน้อยนะครับ ปัญหาก็จะน้อยแต่ถ้ารางน้ำเยอะค่อนข้างจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ การใช้ครอบแห้งนะครับผมนะครับปัญหาก็จะเกิดจากจุดนี้อย่างนี้น้ำลงนะครับ อย่างครอบสันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเป็นครอบแห้งหรือแต่ก่อนใช้ปูนก็เหมือนกันก็ไม่ค่อยรั่วนะครับ นอกจากว่ามีรูจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่ก็ไม่มีไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยเหมือนกันก็มีบ้างเหมือนกันนะครับผมแต่ปัญหาเรื่องกลางกลางแผ่นไม่ค่อยมีนะครับ อย่างเมทัลชีทนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นกลางแผ่นก็แสดงว่าแปห่างแผ่นหลังคาบางไป slope น้อยนะครับ มันก็จะตกท้องช้างนะครับ ปัญหานั้นแก้ยากเหมือนกันก็คืออาจจะต้องไปเสริมแปนะผม แต่ถ้าเป็นลอนคู่นะครับผม ลอนคู่มีทั้งทรงจั่วทรง โมเดิร์นทรงปัญญาทำได้หมดนะครับผม แต่ถ้าเป็นทรงไหนที่ลาดเอียงเยอะๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับลอนคู่ คือเหมาะสำหรับทรงจั่วกับทรงปัญญานะครับแต่ถ้าเป็นทรงโมเดิร์นเนี่ย ก็ต้องยกดั้งขึ้นสูงๆนะครับให้มีความลาดเอียงเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับผมคือบางท่านก็ไม่ชอบเมทัลชีตนะครับ แต่ว่าเรื่องปัญหาเรื่องน้ำรั่วจากหลังคานะครับจะมีหลากหลายสาเหตุมากนะครับคือแต่ละหน้างานจะต้องมีอยู่แล้วไม่มากก็น้อยนะครับอย่างจุดนี้นะครับก็คือจุดที่น้ำลงตรงรางนะครับ ถ้าเกิดเราเอาปีกรางของตัวรางตะเข้เนี่ยเล็กไปนะครับบางทีน้ำก็จะ ย้อนขึ้นไปลงในกระเบื้องได้เหมือนกันนะครับกรณีของกระเพศหลังคาซีแพคโมเนียหรือทรงปัญญานะครับผมซึ่งทรงปัญญานะครับผมสามารถใช้ลอนคู่ก็ได้เป็นซีแพคโมเนียก็ได้นะครับเมทัลชีตก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นทรงโมเดิร์นเองนะครับคืออย่างเงี้ยนะครับโมเดิร์นหมาแหงนเนี่ยถ้าความลาดเอียงมีนะครับสมมติว่าอย่างของผมเนี่ย เมตรหนึ่ง10 เซนนะครับต่อความยาวของตัวบ้านก็ถ้าสมมติบ้านยาว10 เมตร ดั้งก็จะสูงประมาณเมตรหนึ่งก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ว่าแผ่นที่ใช้ก็จะเป็น หนาสักจุด35ขึ้นแล้วก็ระยะแปในของผมเนี่ยจะประมาณ80 เซน นะครับแต่ถ้าเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับก็เหมาะสำหรับทรงจั่วทรงปัญญานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทรงจั่วดีกว่านะครับคือความลาดเอียงมันจะได้เลยนะครับไม่ค่อยย้อนนะผมก็คือระยะแปเนี่ยอย่างแผ่นเมตรยี่แปก็อยู่ที่1 เมตรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าหลังคาจั่วจะไม่ค่อยมีรางนะครับคือไม่ค่อยมีจุดรางไม่เหมือนทรงปัญญานะครับถ้าลอนคู่มีตรงจุดรางก็จะมีปัญหาบ่อยอยู่นะครับผมนะครับเนี่ยถ้าเป็นเมทัลชีตนะครับประเภททรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับก็อาจจะน้อยกว่าคนอื่นหน่อยนะครับผมนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ